Please do not hesitate to contact us. อืม ใช้ได้ Our company.
หุบปาก อย่าเสนอหน้าพูดภาษาอังกฤษให้ฉันได้ยิน
คุณปล่อยให้งานสำคัญหลุดมือไปได้ยังไง คุณไม่มีความสามารถเหรอ หรือว่าไม่พร้อมสำหรับตำแหน่ง
เออคือ
ตอบฉันมาสิคุณจุ๋ม ฉันอุตส่าห์แต่งตั้งคุณเป็นถึงผู้จัดการ เห็นว่าคุณเป็นคนเก่าคนแก่ของคุณพ่อ น่าจะมีความพยายามมากกว่านี้
เออ
คุณจุ๋ม ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ ฉันคงต้องหาคนมาทำหน้าที่แทนคุณแล้วนะคะ
อย่านะคะท่านประธานใจเย็นๆสิคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ฟังผู้จัดการอธิบายก่อนนะคะ
คือว่าที่บริษัทเราพลาดงานนี้ก็เพราะว่าลูกค้ามันพ่นแต่ภาษาอังกฤษนี่คะท่านประธานแล้วจุ๋มก็รู้แค่งูงูปลาปลาผิดที่มันเลยค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะบีมก็คิดเหมือนผู้จัดการค่ะ
ยัง พวกคุณยังไม่เลิกโทษคนอื่นอีก ฉันก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่ฉันก็ยังฝึก ทำไมพวกคุณไม่ฝึกกันบ้างล่ะ
ก็จุ๋มไม่ชอบนี่คะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบีมก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะเป็นคนไทยจะฝึกพูดไปทำไมล่ะคะ
ก็เอาไว้ทำงานไงล่ะ หัดยอมรับและปรับปรุงตัวหน่อยนะคะ ก่อนที่จะโทษคนอื่น ย้อนมองดูตัวเองก่อนว่าทำดีแล้วหรือยัง
ค่ะค่ะท่านประธานจุ๋มขอโทษค่ะ
บีมก็ขอโทษค่ะพวกเราจะกลับไปฝึกนะคะ
หืม เราในชุดยูนิฟอร์มก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ ทำงานวันแรก สู้ๆนะออยลี่ Let's go!
ไอ้ลูกหมูแกคิดว่าแกเป็นประธานแล้วจะว่าอะไรฉันก็ได้เหรอระวังตัวไว้เถอะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงเกษียณเป็นประธานได้ก็ย้ายมาอยู่ใต้เท้าฉันได้เหมือนกันโถ่ไอ้งุนยิด
เออผู้จัดการคะใจเย็นๆก่อนนะคะให้บีมเอาน้ำเย็นมาให้ไหมคะจะได้สดชื่น
ไม่ต้อง
แต่ว่าเอาสักหน่อยเถอะนะคะผู้จัดการโกรธมากขนาดนี้จะได้หายหัวผู้จัดการตบบีมทำไมคะบีมทำอะไรผิด
ก็ตบให้รู้ว่าอย่าขัดใจฉันอย่าทำอะไรที่ฉันไม่ได้สั่งไม่งั้นเธอจะไม่ได้มาเป็นลูกน้องคนสนิทของฉันอีกเข้าใจไหม
ค่ะค่ะบีมเข้าใจแล้วค่ะผู้จัดการ
มองอะไรยายแม่บ้านอยากโดนอีกคนเหรอ
เออเปล่าค่ะเปล่าค่ะหนูขอตัวนะคะ
Thank you for contacting our company. Our company is leading number one in logistics. อืม ใช้คำไหนดีนะ World best reading หรือ number one reading ดี เอาเป็น number one leading แล้วกัน I'm looking forward to work with you. อืม ประโยคนี้ใช้ได้แล้ว แล้วอันนี้ล่ะ Please do not hesitate to contact us. อืม ใช้ได้
นี่หูฉันไม่ได้เพี้ยนใช่ไหมยายแม่บ้านคนใหม่พูดภาษาอังกฤษ
ไม่เพี้ยนค่ะผู้จัดการ มันพูดจริงๆค่ะ เหลือเชื่อ มันพูดได้ไงคะเนี่ย แบบนี้ถ้าท่านประธานมาได้ยิน ท่านประธานอาจจะเอามันมาทำหน้าที่แทนผู้จัดการก็ได้นะคะ
ปากเสีย หืม
Our company
หุบปาก อย่าเสนอหน้าพูดภาษาอังกฤษให้ฉันได้ยิน
อ้าว ทำไมล่ะคะผู้จัดการ ทำไมหนูถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
แกไม่ต้องถามมากหรอก ผู้จัดการสั่งอะไร แกก็ต้องทำตาม เพราะแกเป็นขี้ข้าของบริษัท
เอ่อ ขอโทษนะคะ ออยไม่เข้าใจค่ะ ถึงออยจะเป็นแค่แม่บ้าน แต่อาชีพแม่บ้านก็เป็นพนักงานเหมือนกับพวกคุณไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เหมือนอย่างเพราะงานของแกมันใช้แต่แรง ส่วนงานของพวกฉันมันใช้สมองจ้ะ
ตั้งแต่ออยเกิดมา ยังไม่เคยเจอคนแบ่งแยกชนชั้นอย่างพวกคุณเลยนะคะ
แหมแกเกิดในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ ดี ถ้าแกไม่เคยเจอจากที่ไหน ก็เจอจากผู้ชายที่นี่นี่แหละ ใช่ไหมคะผู้จัดการ
ใช่ แกเป็นแค่อีกา จะมาทำตัวสูงสง่ากว่าหงส์อย่างฉันได้ยังไง ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ค่ะ เรื่องนี้หนูขอโทษค่ะ แต่ถ้าจะห้ามให้หนูพูดภาษาอังกฤษ หนูคงทำให้ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของหนูจริงๆ
พูดได้แค่ snake snake fish fish ทำมาโอ้อวด น่าสมเพชจังเลยนะ
ออยว่าคนที่น่าสมเพชคือคนที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง แต่ไปดูถูกความพยายามของคนอื่นมากกว่านะคะ
ผู้จัดการคะ มันว่าผู้จัดการค่ะ
อวดดี รู้จักจุ๋มจิตรชื่นหรือไทยน้อยไปซะแล้วเฮ้ยเอามานี่
อย่านะคะ ฉีกไม่ได้นะคะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะผู้จัดการ
ไปไป
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ เนี่ยฉันทำไปแล้วเนี่ย
โอ๊ยดูหน้ามันสิคะผู้จัดการ
ตลกกัน มากไหมคะ ทำลายข้าวของคนอื่นสนุกกันมากไหม
ท่านประธาน
พวกเราแค่ลงโทษแม่บ้านเฉยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แค่กระดาษจุ่มซื้อให้มันใหม่ก็ได้ค่ะ
กระดาษนั่นมันไม่ใช่ของแม่บ้านแต่มันเป็นของฉัน
I miss you too, honey. Working here is better than staying nothing. I call you back again in the evening, honey. <laughs> Love you. จุ๊บจุ๊บ
แม่บ้าน
ค่ะท่านประธาน
นี่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ ฉันเห็นเธอพูดคล่องเชียว
ก็พอได้นิดหน่อยอะค่ะพอดีสามีหนูเขาเป็นชาวต่างชาติ
หุยดีเลยถ้าอย่างนั้นช่วยสอนภาษาอังกฤษฉันหน่อยได้ไหมถือว่าช่วยบริษัทแล้วกันนะ
เออ
นะนะ นะ
ก็ได้ค่ะท่านประธาน
ขอบใจมากนะ อ่ะนี่ฉันฝากเช็คหน่อยเดี๋ยวฉันเข้าห้องน้ำก่อนรอที่โซฟาได้เลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่บ้านเนี่ยนะคะจะมาสอนภาษาอังกฤษท่านประธานเป็นไปได้ยังไงคะ
จริงค่ะมันไม่น่าทำได้
ทำไมจะไม่ได้ พวกคุณ เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้วนะ เพราะคำพูดที่พวกคุณดูถูกมันจะสะท้อนกลับเข้าหาตัวพวกคุณเองทั้งนั้น
ค่ะท่านประธานพวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณจุ๋ม
ค่ะท่านประธาน
ถือว่าครั้งนี้ฉันให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณไม่คว้ามันไว้ เพราะฉะนั้น ฉันไล่คุณออก
ไล่ออก
ใช่แล้วก็เก็บของไปให้หมดด้วยนะคะ ส่วนเธอบีม ฉันขอพักงานเธอสามเดือนเพื่อให้ไปปรับทัศนคติลบๆของเธอ
สามเดือนเลยเหรอคะ
หรือว่าเธอจะลาออกไปตามเจ้านายก็ได้นะฉันไม่ติด
เออ สามเดือนก็สามเดือนค่ะท่านประธาน
ไปกันเถอะแม่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปปริ้นชีทให้ใหม่นะ
ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานคะท่านประธานท่านประธานคะ โอ้ยตกงานตอนแก่ซะแล้วฉันแล้วแบบนี้จะไปหางานที่ไหนเนี่ย
โอ้โห แค่คำดูถูกทำให้ชีวิตเราตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทำไงดีคะผู้จัดการ
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันจะเอาตัวไม่รอดเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน